ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกคน นอนกันหรือยังคะ ปิดไฟนอนกันหรือยังคะ ก่อนที่คุณผู้ฟังจะไปแบบว่า Happy Ending นะคะ แล้วก็ Sweet Dream ในคืนนี้นางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ก่อนนอนค่ำคืนนี้นะคะ ในชื่อพลังงาน topic คือ ถ้าเขาพูดกับคุณได้ตอนนี้ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรคุณ เอาหูมาใกล้ๆนางฟ้าจะ เอื้อนเอ่ยสบถถ้อยคำแทนเขาเหล่านั้นให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ พลังงานไพ่สามใบที่หยิบได้นะคะ Two of Pentacles ค่ะ สองเหรียญค่ะ Nine of Swords ค่ะ โอ้โห ไพ่แบบอ่านยากมาก แล้วก็มีไพ่ High Priestess ออกมา สองเหรียญนะคะ เก้าดาบ High Priestess ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขาอะไม่มีความสุขในชีวิตเลยค่ะไม่รู้ว่าคุณกับเขาจบกันไปเลิกลากันไปหรือว่าห่างกันพักกันเบรกกันหรือเปล่านะ มันถึงได้มีไพ่พลังงานของเลขเก้า Nine of Swords ขึ้นมา พลังงานคือเขามองหาคุณไม่เจอตอนนี้คล้ายๆว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเขา ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเป็นกำลังใจใดๆให้เขาแล้วก็ไม่รู้สินะ พลังงานคือมองมาที่คุณตอนนี้คุณยังคงน่ารักยังคงงดงามในหัวใจเขา แต่เขาจะบอกคุณได้เช่นไรอ่ะ เหมือนคุณปิดกั้น พลังงานไพ่ High Priestess ใบนี้นะคะ ดูเป็นผู้หญิงที่ลึกลับเข้าถึงยาก ซับซ้อนมีบางสิ่งบางอย่างบางอย่างที่ปิดบังเขาอยู่หรือเปล่า Two of Pentacles เลขสอง เลขเก้า เลขสามนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนหมายเลขสอง ราศีกุม หมายเลขเก้า ราศีกัน หมายเลขสาม ราศีมีนออกมานะคะ เขาอยากบอกว่า ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ เขาอยากบอกว่าเขาเป็นห่วงคุณมากๆเลย ภายใต้ความเป็นห่วงนั้นมีความเสน่หา มีความคิดถึงซ่อนอยู่ นางฟ้ามองว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันมาสองชั่วโมง สองวัน สองสัปดาห์ หรือบางคนเนิ่นนานสองปีบวกบวกบวกแล้ว แต่ว่ามีใครบางคนนะคะ อยากบอกคุณว่ายังคงคิดถึงเสมอ มีใครบางคนนะคะ อยากเจอคุณมากๆ เขาอยากบอกว่าถ้าได้เจอคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสิ่งที่เขาจะทำให้คุณรู้สึกดีได้นั้น ไม่รู้ว่าอะไรนะ แต่ว่าเขาจะสารภาพความผิด สารภาพในสิ่งที่เขาเนี่ยได้ทำไว้กับคุณ พลังงานคือเก้าดาบคุณกับเขาอาจจะเลิกลาจบกันหันหลังเดินหนีจากกันปล่อยกันไป แล้วก็ ต่างคนต่างพยายามที่จะ move on หาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่ตัวเขาตอนนี้มองไปมันมืดมน มืดมนไร้หนทาง แสงสว่างที่ปลายทางอุโมงค์มันไม่มีเลยสำหรับเขานะคะ เก้าดาบเครียด วิตกกังวล ปวดหัวป่วย เขาอาจจะตื่นมากลางดึกแล้วก็รำพึงรำพันแบบเหงื่อแตก ตื่น ตื่นมาเหงื่อซกกลางดึกแบบ มองไปที่โทรศัพท์ก็ไม่เห็นมีคุณโทรมา ก็ไม่เห็นมีไลน์คุณเด้ง ไม่เห็นมีอะไรที่การจะเป็นการ take action ของคุณในมือถือเขาเลย ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขาเฝ้ารอ เฝ้าคอยให้คุณติดต่อกลับมา มาหา มาเจอ มาแบบว่าให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ด้วยความที่มันเป็น Two of Pentacles นางฟ้ามองว่าตอนนี้คุณอาจจะแบบเครียดโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวจนปล่อยแล้วก็ลืมเรื่องความรักไปแล้ว เขาเลยรู้สึกว่าการที่คุณเฉย คุณเงียบ คุณไม่ take action คุณไม่ติดต่อไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับเขานั้น มันเป็นเพราะเขาเองที่ไม่สามารถ support ดูแลเยียวยาให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็เลยแบบต่างคนต่างไปเติบโต ในหน้าที่การงานการเงินเหนื่อยกับครอบครัวเหนื่อยกับตัวเองภาระมากมาย ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่าคิดถึงคุณมากๆเลย ดูแลตัวเองด้วยนะ อย่านอนดึกนะ อย่าดูโทรศัพท์มากนะ เดี๋ยวสายตาเสีย อย่าแบบว่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะ ความน่ารัก ความดึงดูด ความลึกลับ ความเข้าถึงยากของคุณ ความตัวเล็กตัวน้อย ความแบบว่าดูตาต่อนยอนของคุณนะคะ มันทำให้เขาคนนี้ เฝ้าอาลัยอาวรณ์ เฝ้าคิดถึง เฝ้าถลำถึงคุณเสมอนะคะ คุณน่ะอาจจะเกิดธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อาจจะดีลกับธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือดีลกับธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณกับเขาจะเกิดวันเสาร์ วันจันทร์ วันศุกร์ วันพุธนะคะ พลังงานคุณกับเขานะคะ The Moon มีแบบว่าความเป็นราชินีพระจันทร์ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบว่าต้องมอง ต้องส่อง ต้อง ต้อง manifest คิดถึงกันทางจิตวิญญาณ หลายครั้งหลายคืนนะคะ คนคนนี้ค่ะ เขาฝันถึงคุณเสมอ ฝันแบบแล้วมีความสุข ถ้าบอกคุณได้ในคืนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีความสุขหลังจาก move on หันหลังให้กับคุณคือ การฝันถึงคุณ การได้อยู่กับคุณในห้วงลึกของความฝัน ได้นัดพบคุณ ได้เจอคุณในฝัน เขารู้สึกว่าไม่อยากตื่นเลย ไม่อยากตื่นจากฝันเลยอะค่ะ นี่คือความรู้สึกของใครบางคนที่ไม่สามารถตัดใจ ตัดสวาท ตัดสายสัมพันธ์จากคุณได้ แม้ว่าตอนนี้คุณจะตัดเขาไปแล้วก็ตามนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะมีตัว R ตัว P ตัว B ตัว J ตัว H ตัว T นะคะ ตัว N ตัว K ตัว Y นะคะ W แล้วก็มีตัว O ในชื่อเล่นนามสกุลนะคะ คุณกับเขานะคะ จากการจบกันไปครั้งนี้บางครั้งเขายังรู้สึกว่ามันเหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลย เขากับคุณยังสนิทกันอยู่เลย เขากับคุณยังมีโมเมนต์ความทรงจำดีๆ เคยอยู่ด้วยกัน ทานข้าวด้วยกัน ฟังเพลงด้วยกัน นอนด้วยกัน เล่นด้วยกัน นั่งด้วยกัน หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ โมเมนต์ที่มันเกิดขึ้น everything jingle bell ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันยังไปกระตุ้นต่อมคิดถึงกระตุ้นกระตุ้นต่อมน้ำตาของเขา เขายังเฝ้ารอ เฝ้าคอย เฝ้ามองหาคุณตามทิศทางตามสายถนนที่เขาเคยไปไหนมาไหนกับคุณนะคะ บางทีนะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าบอกคุณได้อยากจะบอกว่าอยากให้โลกมันกลม อยากเดินไปไหนแล้วเจอคุณบังเอิญเจอคุณเขาจะเข้าไปกอด ต่อให้คุณเดินอยู่กับใครเขาก็จะเข้าไปหาเลยเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมคิดถึงนะนู่นนี่นั่น โดยไม่สนใจไม่แยแสด้วยว่าคนข้างๆคุณจะมองคุณยังไงหรือมองเขายังไง เพราะความคิดถึงที่มีต่อคุณมันมากเหลือเกินค่ะ เขายังคอยเฝ้าภาวนาร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลให้คุณรู้ว่าเขาเจ็บปวดมากๆ กับการเลิกลาครั้งนี้ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันจบลง คุณอาจจะไม่เจ็บความเป็น High Priestess ของคุณน่ะ เป็นชาวธาตุน้ำนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว คุณอาจจะไม่เจ็บปวด คุณอาจจะไม่เสียใจ คุณอาจจะ move on ได้ คุณอาจจะมีใครหลายขายใครหลายคนเข้ามาขายขนมจีบ พร้อมสวบพร้อมหยุมคุณ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าคนคนนี้ราศีกันราศีกุมเจ็บปวดเพราะคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือพลังงานของค่ำคืนนี้ ถ้าบอกคุณได้เขาอยากบอกว่าเขาไม่อยากเลิก เขาไม่อยากหายไป เขาไม่อยากเสียคุณไปให้ใครเลย แต่ด้วยอาจจะเป็นด้วยภาระหน้าที่การเป็นอยู่สภาพแวดล้อม ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาหรืออาจจะเป็นรักทางไกล คนทางไกล รักแท้ดูแลไม่ได้ เขากับคุณเลยต้องจำยอม ยอมจำนนฟ้าดินแบบให้มันจบกันแบบนี้ แต่คุณยังคงฝังใจฝังลึกอยู่ในซิลิบัมของซีกหนึ่งของจิตวิญญาณเขา ไพ่ High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ความลับไพ่จิตวิญญาณ เขาอยากบอกว่าทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณ เขาหวังว่าคุณจะคิดถึงเขาเช่นกัน ทุกครั้งที่เขายิ้มได้หัวเราะได้ เขาหวังว่าความสุขนั้นมันจะส่งผ่านถ่ายทอดไปตามคลื่นแห่งความรักของจักรวาลที่เขามีต่อคุณนะคะ พลังงานเศร้าจังเลยอะ คนคนนี้ไม่เคยเลิกรักคุณ ไม่เคยเลิกคิดถึงคุณ ยังคงห่วงใยแล้วก็เฝ้าปรารถนาที่จะแบบว่าให้คุณเจอสิ่งดีๆ ให้เจอคนดีๆกว่าเขา ถ้าเขารวยไม่พอก็ขอให้คุณเจอคนที่รวยกว่าเขา ถ้าเขายังหล่อยังสวยไม่พอก็ขอให้คุณเจอคนที่หน้าตาดีกว่าเขา แต่เขาอยากจะบอกว่าเชื่อเถอะว่าไม่มีใครเนี่ยรักคุณเท่าเขาหรอก จะร้องอ่ะเศร้าจังเลยอ่ะ พลังงานโศกเศร้าโศกาของใครบางคนส่งให้นางฟ้า สื่อสารผ่านไพ่ให้คุณผู้ฟังฟังว่า ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้สิ่งที่เขาอยากจะให้นางฟ้ากระซิบ ข้างหูบอกคุณผู้ฟังก็คือรักนะ คิดถึงนะ เป็นห่วงนะ แคร์นะ อยากเจอนะ อยากเจอมากๆเลย อยากให้รู้ว่า อยากให้รู้ว่ารักเธอ เขาเนี่ยนะคะเป็นคนที่บางครั้งเวลาที่เขาฟังเพลงที่เคยฟังกับคุณ คุณกับเขาอาจจะมีเพลงที่ฟังด้วยกันแล้วก็ชอบแบบฟังแล้วอารมณ์สุนทรีส่องแบบมองหน้ากันใต้แสงเทียนใต้แสงดาว คืออาจจะนอนจับมือกันแล้วก็ฟังเพลงหลับไปด้วยกัน เขาอยากบอกว่าตอนเนี้ยเขาต้องทนฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงธรรมชาติก่อนนอน เพราะเมื่อไหร่ถ้าฟังเพลงที่คุยเคยเปิดกับคุณเขาจะร้องไห้จมกองน้ำตานะคะ <laughs> ก็เลยต้องเปิดแบบว่าธรรมชาติบำบัดหรือฟังรายการผีแทนใดๆเหล่านั้นนะคะ นี่คือ เมื่อไม่มีคุณแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนไปมาก ถ้าบอกคุณได้เขาอยากบอกแบบนี้ค่ะ วันที่ไม่มีคุณชีวิตเขามันสั่นสะเทือนมันเปลี่ยนไปมันเศร้าเหงาเจ็บปวดสะดุ้งตื่นกลางดึกคิดถึงคุณแล้วก็ร้อนด้วยฮ่าร้อนใจร้อนรุ่มและฝากไปอิจฉาคนข้างๆคุณคนใหม่ของคุณ บอกคนใหม่ของเธอ ให้เข้าใจ ว่าคนใจสลายรอ คือมีคนใจสลาย บอกคนใหม่ของเธอด้วยว่ามีคนใจสลายรอเธออยู่นะคะ นี่คือพลังงานค่ำคืนนี้เศร้ามากแม่ เขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกว่า รัก เหงา เศร้า ยังคิดถึง ยังคงเฝ้ารอคุณอยู่ ถ้าโลกนั้นมันบังเอิญให้คุณกับเขาได้เหวี่ยงกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค แฮปปี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ